สวัสดีวันหยุดครับ เป็นวันพักผ่อนของใครหลายๆคน วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องนโมเช่นเดิม กับกิจกรรมการตกปลา ที่จะ ส่วนมากจะแห้วตลอด เพราะว่าตกปลาเรา บอกได้เลยว่า ไม่ค่อยจะ เก่งครับ ก็คือมาสนุกสนานมาพักผ่อนซะมากกว่า ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องน้องนโมให้ด้วยนะครับ ช่องเล็กๆ เป็นช่องที่ น้องชอบตกปลามาแต่เด็ก แต่ตอนนี้มาบ่อเหมาครับ หมู่บ้านผือฟิชชิ่ง บ้านไม้ยายนางนี่แหละครับ เป็นบ่อตกปลา แอนคาเฟ่ มีกาแฟมีเครื่องดื่ม ให้บริการ ตลอดนะครับ ตอนนี้ก็จะขอ ตั้งทุ่นก่อนนะครับ ก็นานาทุกท่าน มาแต่เช้าก็อาจจะทำเสร็จหมดแล้ว พอน้องนโมมาสายครับวันนี้ บ่อเหมา ค่าบริการสองร้อยบาทต่อคัน ปลาลงไปร้อยกิโลครับ วันนี้จะมีตัวหรือเปล่า รอติดตามผลงานครับ เพราะว่าเรา ไม่ได้ออกมาตกปลาบ่อเหมานี่ก็ จะครึ่งปีแล้วครับ เพราะว่าไปที่ไรมีแต่แห้ว เพราะว่าเหยื่อของเราอ่ะสู้เขาไม่ได้ครับ <coughs> เพราะว่าทุกวันนี้การตกปลาพัฒนาไปไกลมาก ถ้าคุณหยุด คุณก็ไม่ทันใครเลย ก็ไปเรื่อยๆครับ ตกปลาเราไม่หวังว่าจะได้ปลาเยอะ เรามา สนุกสนานผ่อนคลาย มาทำคลิป สนุกสนุกเฮฮาให้ เพื่อนๆนานานักตกปลาทุกคน ได้ดูได้ชมกัน ก็เอาเป็นวิทยาทานนะครับ น่าจะ ได้เวลา ลงเบ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อน้องนโม ทำตั้งกล้องใหม่ก่อนครับ คลิปนี้ก็ จะกลับก่อนเวลาอีกแล้วนะครับ ไม่ถึงเที่ยงเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ได้มาสี่โตพี่น้อง โอ้ยปลาเดือดมาถึงหานาที เอา สี่โตกับพ่อปิ้งอยู่ดอก เอากินแซ่บๆผลงานมื้อนี้เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องน้อง Namoji คือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย มากินข้าวนำกันเด้อ